เฮ้ยสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำผมจะไปวิ่งเล่น ใช่ เราจะ เราไปไหนดี เราไป ไปเดินเล่นใช่ไปเดินเล่น กล้องไปโฟกัสเลยอู้ ก็ดีนะเดี๋ยวมันไปโฟกัส กินนี่ เออได้โฟกัสละ มีใครอยู่ไหม ไม่มี เห็นนี่ไหมจะเข้าไป ใช่ผมจะเข้าไป ผมจะเข้าไปในนี้ ร้านขายของเก่าของผมเองเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว นี่ สภาพของร้านก๋วยเตี๋ยวเก่า เราจะของเล่นไหม เย้วาย เกือบตก เกือบตก โอ้ โอเคกันมาแล้ว ฟู เดี๋ยวเราจะว้าไปตรงบ้านใหม่ เออ ลงไม่ได้ เห็นไหม เราจะพาไปตรงนู้นเลยกัน ถึงแล้วไม่มีอะไรหรอกไปดีกว่า เรามาเล่นเฉยๆโอ้ นี่อะไร นี่อะไรอ่าน้องผมไปเล่นขายของแล้วดีกว่า อย่าไปสั่งดีกว่า เราจะไป เล่น หลักบอกเราคนที่ไปแล้ว ลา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  ลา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  ลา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  อืม ไปเลยเออแค่ไก่ทำแล้วนะ พอทำไม เปิดไฟใหม่ ดีจริงๆ เอาล่ะ อนุญาต ขออนุญาต อ่ะฮะ เห็นไหม โอเคแค่นี้แหละ ไปกันดีกว่าโอ้ชิต ไก่ดีกัน น้ำไก่ ว่าแต่แถวนี้มีงูเปล่า ไม่ลองไม่รู้ น้องไก่ น้องไก่ What the heck อันนี้คือที่ทำครัวนี้อะไร น่าจะมันมันก็ไม่เห็นไม่ดิเห็นไม่อยากขนาดนี้ แต่ช่างมันเถอะ แปรเดมแปรเดมปีดีม แมวอะไรวะแมวอ้วนอ้วน เนี่ยอ้วน นี่ฝ่ามืออ้วนฝ่ามือ ตึงจัด โอเค ตึงมากอันนี้ก็บลาบลาบลาอันนี้ที่เก็บข้าว อืม เฮ้ย เฮ้ย วิ่งวิ่ง ฮ่า
เล่นตรงนั้นอีกไหม ไม่ เดี๋ยวคนเล่นลบ
วิ่งไปแปะปะ
มาดิ
มา ไปแข้ง
ถือกล้องอย่างนี้เหรอ
เออไปแข้ง
มัน
มาดินิกได้ไหม
เอาแบบประหลาดเป็น นิกเป็น
หมดไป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  โอเคไปละ จะเอาฝั่งนี้
นี่ก็หล่นนี่ก็หล่น
มันยังไม่มา จ้องไป โอ้ย ใครเป็น
มันเป็น มันมาแล้ว มันเหนื่อย แจ๊กเรียนยังแรง
โอเค
หลงเราเอ้ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืม ไม่เยี่ย เยสยอดสุดยอด ฮะ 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 มาดีนุ่ม ไปไป ไป